ถ้าวันนี้ไม่มาออกรายการนี่ ก็คงแบบตาบาปไม่ได้ขี้คายอ่ะเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะเอาเงินที่ลูกจะต้องไปเรียนเนี่ยเอามา ลงทุนเนี่ยค่ะ
โถเหรอ
เอาก็ต้องเอาชื่อลูกมาเปิด 200,000 200,000 อย่างเงี้ยลูกก็ด่าเช็ดจนถึงทุกวันเนี้ย ไม่มีใครคุยด้วย2 ปีแล้วค่ะ
ฮะ
ไม่มีใครคุยด้วย
ทำไมอ่ะ
ญาติเยอะพี่น้องไม่มีค่ะตั้งแต่เราเดินเข้ามานี่ก็เสียทั้งความสัมพันธ์เสียทั้งเครดิตเสียทั้งอะไรหมดเลยนะคะ ก็ หมดไปเกือบ2 ล้านค่ะ
2 ล้าน
ค่ะ
เอาขึ้นมาไหม
ฮะยังไงเชิญ2 ล้านยังไงฮะคุณบอกสิคุณไปเจอยังไง
ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่ะ
หนูนั่งนี่ไม่เป็นไรลูกนั่งอยู่นี่กัน
จับมือพี่นี่แหละ
ก็คือ ตอนแรกเราก็เข้ามาจากที่ช่วงโควิดนะคะเราก็อยากจะทำออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นเราก็เป็นเปิดเพจนะคะทำเป็นโยคะ แล้วก็มีผู้ติดตามเนี่ย200,000ละเราก็ทำได้แต่มันไม่มีรายได้เนาะเพราะว่าจะรอจากเงิน Facebook เนี่ยมันก็น้อยเกินไปเราก็มองหาโอกาสทางธุรกิจ ที่นี่เขาบอกว่าเขาเป็นธุรกิจออนไลน์เนาะเราก็ไม่ได้อยากขายตรงนะเพราะว่า ชื่อเสียงของการขายตรงเนี่ยมันต้องชวนญาติชวนอะไรมันเรารู้สึกว่าโอ้เราไม่ชอบที่จะถูกคนปฏิเสธนะคะ ก็ พอเราเพื่อนเราอะค่ะโดนยิงแอด แต่เพื่อนเราเนี่ยเราไว้ใจเพราะว่าก็ เราก็หาโอกาสทางธุรกิจเหมือนกัน ก็เลยบอกว่าลองทำกันดูไหม นะคะก็แป๊บเดียวเลยค่ะก็ฟังซาวคาวเขาจะมีบทเรียน <laughs> บทเรียนเปลี่ยนชีวิต <laughs> นะคะก็ให้แรงบันดาลใจให้วิธีคิดไอเราก็สายพัฒนาตัวเองนะคะก็
ครับ อืม อืม
อินไปกับ อันนี้มาถูกทางละเพราะว่าวิธีคิดเขาถูกนะคะเราก็จ่ายแบบถามว่าเราจะต้องทำยังไงเขาบอกว่ามีต้องซื้อสินค้าต้องเปิดบิลแล้วก็เดี๋ยวจะมีครูเริ่มสอนทำเราก็ถามที่เรียนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะว่าอ่ะจ่ายตังไปเสร็จฉันจะ น่าเชื่อถือไหมแล้วฉันจะเริ่มทำงานกันยังไงเรียนกันยังไงนะคะก็เลย รีบจ่ายตังไป 200,000 แล้วก็เข้าไปเรียน ก็จะมี แม่ทีมนะคะที่ ค่อยๆให้ข้อมูลเราแต่ก็ไม่ตอบคำถามเราสักทีว่าใช้วิธีขายยังไงส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเหมือนเล่าว่าเนี่ยฟังคนสำเร็จก่อนหน้านี้เขา ทำจากคนธรรมดาเนี่ยสำเร็จได้ยังไงนะคะไอเราก็เป็นคนไม่ธรรมดาอยู่แล้วปั้นเพจด้วยตัวเอง 200,000 เราก็หนึ่งในตองโอ ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ต้องนานหรอกเราก็ให้เป็น
อืม
dealer ให้เป็นอะไรแล้วก็ไปเรียกเพื่อนมาแป๊บเดียวแล้วก็เติบโตไปกับเพื่อนไม่ใช่เติบโตหรอกพอเพื่อนมาปุ๊บเราได้ตังค์ละได้ตังค์ละอ๋อได้ตังค์อย่างนี้ชวนเพื่อนมาได้ตังค์อย่างนี้อ่ะ ของ
แล้วมันได้จริงใช่ไหม
ก็ได้เลยค่ะเขาก็ให้นะคะ
อ่าอ่า
ให้อย่างเช่นสมมติว่าจะขึ้น Gold Dealer เนี่ยต้องมี5เขาเรียกว่า5 dealer อ่ะมีตัวเราด้วยแล้วก็2ข้างเป็น binary เนาะ
อ่า
2ข้างเนี่ยก็มี ก็เป็นพอ มี dealer 5คนเนาะมี dealer 5 คน
เดี๋ยวเราห้าคนน้องพูดเสียงดังได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกระซิบก็ได้
<laughs>
พอกระซิบข้างๆหูพี่บางทีพี่ก็สะท้านเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> น้องพูดดังๆเลยดีกว่าน้อง อย่างเงี้ยพี่อยู่บนข้างหูพี่แล้วพี่มาขนมันลุกอะเอาจริงขอโทษจริงพี่ไม่ได้นั่นเลยน้องพูดดังๆเลย
ค่ะ
อ้าวโอเค
พอ dealer 5คนแล้วก็ เราก็เรียนแล้วก็ทำไปกับทีมของเราอะค่ะเพื่อนของเราที่เราชักชวนมาจาก connection ของเราไม่ใช่ยิง ad นะคะ ทุกคนก็เห็นโอกาสแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเรา เราก็เรียนไปทีนี้ในฝั่งเราอะเราก็ไม่อยากจะลงเงินยิง ad เราก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเหมือนกับเราน่าจะสร้างตัวตนนะให้คนรู้จักแล้วเราก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้น่าจะเป็นสิทธิ์ทางออกที่สว่างสะอาดที่สุดละ
อืม
เราขอไปทำโดยที่ไม่ยิง ad แต่เพื่อนเราบอกว่าเขาไม่ได้เป็น influ เขาทำอะไรไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปเชื่อที่แม่ทีมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอารายชื่อมาให้นะคะ หลังจากนั้นเขา ก็ซื้อกันแล้วก็อยู่ในระบบเวลาอยู่ในระบบเนี่ยมันจะค่อนข้างหลอมหน่อยเพราะว่าเขาจะไม่ให้คนคิดลบอยู่เลยเขาก็จะมีการดันโพสต์ดันอะไรเป็นเหมือนเขาเรียกเขาเหมือนจะวอเรียกกันเหมือนระดมเลยค่ะว่าเฮ้ยไปช่วยห้องนู้นหน่อยห้องนู้นมีคนคิดลบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
<laughs> แล้วก็จะเขียนแบบเพื่อดันคนที่
อ่า
ถามไม่ตรงกับที่เขาอยากตอบออกอ่ะ เราก็เอ๊ะมันอาชีพอย่างนี้มันยังไงวะอย่างเงี้ย เริ่มสงสัยว่าฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
แล้วปรากฏว่า
มันเป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหม
จริงค่ะแล้ว ก็อยู่สักระยะหนึ่งวิธีการปิด dealer บางทีก็ เราก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยลองทำทุกทางเราก็ไม่รู้ว่าวิธีไหนได้บ้างเนาะ บางทีนะจะปิด dealer นี่คือชงเหล้าให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะคือมัน แบบตอนแรกๆมันก็ทำอย่างนั้น <laughs> พี่หนุ่มไม่รู้จะทำยังไง
ทุกอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่พอเรามานั่งคิดดูเฮ้ยเอามาแล้วพอเขาถามว่าแล้วขายยังไงเราขายไงวะเราก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะ
เอาขายไม่ได้เหมือนกัน
ขายไม่ได้แล้วทำไงต่อวะก็ไป TikTok อ่ะไปเป็นโค้ชสอน TikTok แล้วพอดีว่าทีมเรามาปุ๊บอ่ะแม่ทีมก็บอกว่าเอ้าเดี๋ยวเธอมายืนสอน มาสอนที่ตึกอย่างเงี้ยก็กลายเป็นโค้ชไปซะงั้น <laughs> เป็นโค้ช
กลายเป็นโค้ชไปอีกแล้ว
ค่ะแล้วเพื่อนก็ไปยิง ad มา ไปยิงแอดมาปุ๊บโอ้ยใต้องค์กร200คนค่ะ
อืม
มายังไงก็ไม่รู้แล้วเวลาเราไม่ได้ปิดการขายนะเพราะว่าบางทีเรายังไม่ได้คุยกับคนที่แบบว่าคะแนนมันมาจากไหนไม่รู้เพราะว่าเขามาจากยิงแอดทีมเราอ่ะเขาไปยิงแต่เราอ่ะไม่ยิงเราก็จะแบบว่าโดนสกัดออกจากกลุ่มเพราะว่านอกลู่นอกทางทำไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เริ่มเห็นผิดปกติว่าของมันขายไม่ได้เราก็ไปบอกทีมเราเขาก็ยังไม่เชื่อตอนนั้นเขาก็ยังแบบว่าโอ้ยต้องเชื่อคนสำเร็จก็กลายเป็นซีรีส์เรื่องถ่านนอกเตา
อืม
เนี่ยค่ะเป็นเจ้าแม่ซีรีส์ถ่านนอกเตาเพราะว่าแม่ทีมเขาบอกว่าอีเนี่ยถ่านนอกเตา
อื
นะคะ
ม
ก็เลยต้องกระเด็นออกมาเขาก็ถีบออกจากทุกห้องเลยค่ะห้องที่เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือผมถามหน่อยตกลงว่าตรงคุณได้ไหม
มันได้เหมือนเราเป็นเหยื่อ
มันรวยจริงไหม
ไม่ค่ะพี่หนุ่มมันได้เหมือน
มันซื้อเฟอร์รารี่อย่างพวกเขาได้จริงไหม
โอ้ เหลือแค่ลมหายใจนี่ก็บุญแล้วค่ะ
โอ้ตายแล
ห้นูเป็นฟังน้องเขาว่าเขา
ว
จะฆ่าตัวตายหนูจะรอดไหมหนูนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่เหลือเลยนะเดิน
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยเหรอ
ยังไม่ทันขายเดินออกจากบ้านก่อนเอาเงินที่ลูกจะต้องไปเรียนเนี่ยเอามา ลงทุนเนี่ยค่ะ
โถเหรอ
เอาลูกเอาชื่อลูกชื่ออะไรมันเป็นไบนารี่ขาข้างนึงมันโตถ้าไม่ลงก็รับตังค์ไม่ได้
โอ้ตายแล้ว
ก็ต้อง เอาชื่อลูกมาเปิด 200,000 200,000 อย่างเงี้ยลูกก็ด่าเช็ดจนถึงทุกวันเนี้ยถ้าวันนี้ไม่มาออกรายการนี่ ก็คงแบบตาบาปไม่ได้ขี้คายอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ต้องเปิดหน้ากันเราก็บอกว่าโอ๊ยเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ
เออเพราะมันเสียไปหมดแล้ว
มันเสีย ไปหมดแล้ว
โถแล้วตอนนี้ลูกเป็นไง
ก็
โกรธนะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าออกโหนกระแส <laughs> ไม่มีใครคุยด้วย2 ปีแล้วค่ะ
ฮะ
ไม่มีใครคุยด้วย
ทำไมอ่ะ
ญาติเยิดพี่น้องไม่มีค่ะ
ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่กล้าจะไปคุยกับใครมันเป็นอะไรที่ตั้งแต่เราเดินเข้ามานี่ก็เสียทั้งความสัมพันธ์เสียทั้งเครดิตเสียทั้งอะไรหมดเลยนะคะเพราะว่า
พี่ถามนิดเดียว
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับเวลาที่คนบอกว่าเอ้า ก็ช่วยไม่ได้นี่อยากไปซื้อเองอยากไปหลงเชื่อเขาเองอยากไปอะไรก็รู้สึกยังไงอันนี้
คือตอนแรกอ่ะเราก็ไม่รู้สึกเพราะเรายังเข้าระบบเราก็จะมาถาม แม่ทีมว่าทำยังไง เขาก็บอกให้เชื่อคนสำเร็จเราก็ยังเชื่อคนสำเร็จอยู่แล้วเราก็พอลองจนรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะที่ของเนี่ยมันขายไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ รู้สึกว่า อยู่คนเดียวสักพักนึง <laughs> ดีกว่า
อืมอืมอืม
ก็เลย เพราะว่าโดนถีบออกจากห้องแล้วธุรกิจทำต่อไม่ได้ละเรารู้สึกว่าเราอยู่ในธุรกิจที่ ไม่ใช่ละมันเอ๊ะเราซื้อธุรกิจเราเป็น partner เขาแต่ทำไมวันที่เราคิดเห็นไม่ตรงกับเขาเขาสามารถเอาเราออกจากระบบและทีมงานที่เราหามาใต้ล่างเราทั้งหมดกลายเป็นเขาโทรไปเพื่อปิดการขายเป็นยอดขายต่อจากเขาได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เราก็ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆนะคุณผู้ชมฮะที่เห็นเธอหัวเราะผมเชื่อว่าเธอหัวเราะทั้งน้ำตาแหละครับ
โอ้
คือประสบการณ์ชีวิตที่มันผ่านมา บางทีเนี่ยเรื่องมันขำตัวเองแหละฮะผมใช่ไหม มันเหมือนมันหัวเราะตัวเองว่ะมันไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิต
ใช่ ถ้าไม่คิดบวกอ่ะก็เป็นเหมือนน้องค่ะคือต้องตายไปแล้วแต่วันที่คือวันที่ตัดสินใจว่าอยู่ต่อเพราะว่าถ้าชาติเนี้ย กูยังคลี่คลายเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะชาติหน้ากูจะเกิดไปเป็นอะไรวะแล้วกูจะได้เกิดไหมถ้ากูกล้าฆ่าตัวตายอ่ะ คิดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามองบวกเถอะ บางทีอ่ะเห็นหัวเราะกบเกลื่อนเนี่ยเพราะว่า มันเลยจุดความเศร้าไปหมดแล้วอ่ะเพราะว่ามันเหมือน
อืม
ตายไปก็ไม่ได้อะไร อยู่ต่อ จนวันหนึ่งจน <laughs> ทุกทีอ่ะเขามีข่าวกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะพี่หนุ่มแต่พอพี่หนุ่มไม่โพสเนี่ยก็ไม่มีใครเป็นหัวเรือใหญ่
เอาละ
เขารออยู่ <laughs> ทุกคนเขารอเขาบอกเขาดีใจมากเลยที่พี่หนุ่มโพสต์
กูอีกแล้ว คือไม่เป็นไรนะครับก็ ทีนี้ขออนุญาตนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อสองคนนั้นนะฮะทีนี้เพื่อความเป็นธรรมนะครับคือผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรากำลังพูดถึงบริษัทอะไรก็คือ The Icon เนี่ยแหละฮะ นะครับก็คือเราพูดถึงไอคอนอยู่คุณผู้ชมครับถามว่าทำไมผมต้องเอ่ยชื่ออันนี้ ต้องบอกอันดับแรกนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาแล้ว ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยยังไงซะมันก็ปิดไม่ได้แล้วครับมันคือเรื่องอะไรเพราะตอนนี้ข่าวทุกสำนักเล่นกันหมด นะครับอันดับที่2นะฮะเราก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้ The iCon หรือว่าตัวคุณพอลเองซึ่งเป็นบอสใหญ่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ผิดอะไรนะ ถูกไหมฮะเพราะอะไรเพราะเขายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเขายังมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ได้บนชั้นศาลนะครับศาลต้องตัดสินเขาซะก่อนนะครับแต่แน่นอนครับว่าก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีระบบการถูกกล่าวหาก่อน การถูกกล่าวหาคืออะไรก็คือมีผู้เสียหายเกิดขึ้นนะฮะผู้เสียหายเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บก็ไปร้องสคบร้องปคบไปร้องไปต่างๆนานาก็จะมีการตั้งไปเขาจะไปตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรหลังจากนั้นมีการตั้งข้อกล่าวหาถ้าผิดจริงนะฮะเขาจะตั้งข้อกล่าวหาคุณก็จะตกเป็นผู้ต้องหาหลังจากนั้นคุณเองก็ต้องไปต่อสู้ตามกระบวนการสุดท้ายคุณใสออกมาคุณถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบ ถูกไหมฮะ ทุกคนก็พร้อมคืนความเป็นธรรมให้คุณอันนี้ในมุมของคุณนะฮะแต่ในมุมของผู้เสียหายผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ใครจะคืนความเป็นธรรมให้กับเขาณวันนี้เพราะวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกฮะคนนี้กระโดดน้ำจะฆ่าตัวตายคนนู้นปัญหาบ้านแตกสลายขาดไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีน้อง ลุงคนนี้ก็เงินก้อนสุดท้ายในชีวิต80กว่าไม่เหลือแล้วนี่ยังไม่รวมอีก2ท่านที่จะต้องคุยต่อไปนะฮะแล้วยังมีคนที่เป็นมะเร็งอีกต่างๆนานา